ยาสมานฉันท์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเอกราชอุตสาหกรรมกระดาษจำกัด ขอเสียงปรบมือค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตกล่องกระดาษแบบ Made to Order และเจ้าของแบรนด์ ClickBoxes
กราบสวัสดีผู้บริหารของ SASIN แล้วก็ เอส ซี บี แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ วันนี้ติ๊กรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากนะคะ ที่ทุกๆท่านให้เกียรติพวกเราหกคนเป็นอย่างสูงในวันนี้ วันนี้มีทั้งตั้งแต่บ่ายนะคะ มีสื่อมวลชน มีการสัมภาษณ์เยอะแยะมากมายจนถึงตอนนี้นะคะ คือรู้สึกว่าทุกท่านต้องเสียสละเวลาเป็นอย่างมากจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าการที่ติ๊กได้รับรางวัล Bai Po Award ในเรื่องของ Customer Focus นะคะ แล้วก็เรื่องของเอ่อ Entrepreneurship นะคะ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ตอกย้ำกับสิ่งที่ทางบริษัทได้ยึดมั่นถือมั่นมาโดยตลอด ก็คือการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า Packaging เป็นการทำ Customize ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าความเป็นพลังของเราในมุมของ เอส เอ็ม อี เราต้องมีเยอะมาก ที่เราจะต้องทำยังไงให้รู้สึกว่าธุรกิจของเราโดดเด่นและแตกต่างกว่าคนอื่นนะคะ เราต้องไม่กลัวที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่เสมอ เราต้องชินกับการเปลี่ยนแปลงเสมอ เราต้องทำให้พนักงานทุกๆคนเชื่อมั่นในองค์กรให้ได้ แล้วก็อยู่กับเราให้นานนะคะ สิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เราก็พยายามทำมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของเราทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ สี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีก่อนเราตัดสินใจที่จะเพิ่มลายผลิตจาก Flexo เป็น Offset ซึ่งมีการใช้เทคโนโลยีการผลิตที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง นั่นเป็นการเริ่มนับหนึ่งใหม่ในความรู้สึกของติ๊ก บางทีมันเหมือนกับการต่อยอดนะคะ แต่ว่ามันคือการนับหนึ่งใหม่จริงๆ เพราะเราต้องเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดนะคะ อีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาก็คือช่วงของโควิดนะคะ ช่วงของโควิด เราเล็งเห็นว่าเราอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ เราคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อบอกว่าการทำธุรกิจออนไลน์อ่ะมันมีความสุ่มเสี่ยงนะ ในเรื่องของภาพลักษณ์ขององค์กรด้วย ถ้าเกิดเราพลาดมันจะกระทบถึงองค์กร ติ๊กเลยตัดสินใจว่าเราสร้างแบรนด์ก็แล้วกัน มันจะได้แยกออกจากกัน ก็เลยเป็นที่มาของการสร้างแบรนด์ ClickBoxes ในช่วงโควิดที่ผ่านมา เราเริ่มต้นทำออนไลน์โดยที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะทำออกมาได้ยังไง มันจะเติบโตได้จริงหรือเปล่า เราต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างมาก ต้องเรียนรู้ใหม่หมดจาก บี ทู บี เป็น บี ทู ซี จากการขายมาทำการตลาด จากการที่เราไม่รู้เรื่องของการทำ marketing เลย เราต้องมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์มากว่าทำไมเราถึง พยายามที่จะเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเบื้องหลังของความสำเร็จในวันนี้นะคะ ติ๊กอยากจะกล่าวขอบคุณนะคะ วันนี้พอดีคุณพ่อคุณแม่ติ๊กไม่ได้มาด้วยนะคะ คือพลังของติ๊กเนี่ยก็คือมาจากคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆที่ หล่อหลอมให้ติ๊กกับน้องชายเป็นนักสู้ที่มีคุณธรรม ขอบคุณน้องชายนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกันในทุกๆวิกฤตแล้วก็เสียสละเสมอ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่วันนี้มาด้วยนะคะ ที่เชื่อมั่นในองค์กร หลังสุดเรา ประเมินความเชื่อมั่นในองค์กร พนักงานประเมินเราถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ติ๊กมีความภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางสภาอุตสาหกรรมนะคะ วันนี้มีรองประธานสภา แล้วก็ท่าน ซี อี โอ ที่ให้เกียรติติ๊กนะคะ มาในวันนี้ด้วย ซึ่งเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ติ๊กได้มี ได้มีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็เอาประสบการณ์มาใช้ในองค์กรเป็นอย่างมากนะคะ ขอบคุณทาง SASIN นะคะ แล้วก็ทางคณะกรรมการ แล้วก็ทางทีมงานอาจารย์สกลทุกๆท่านที่ เชื่อมั่นในความ ในความตอกย้ำในความที่เราอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการ ให้เข้าถึงให้ลูกค้ามากที่สุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือขอบคุณครอบครัว เอส ซี บี ที่อยากจะใช้คำว่าครอบครัว เอส ซี บี นะคะ เพราะติ๊กอยู่กับ เอส ซี บี มาในฐานะลูกค้ามาก็ประมาณเกือบสิบปี และในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ติ๊กก็ได้โอกาสจาก เอส ซี บี อีกครั้งในการมาเป็น mentor การมาเป็น mentor เนี่ยคือทำให้เราเจอคนเก่งๆ แล้วเราได้อยากพัฒนาตัวเองมากขึ้นมากขึ้น จนเรียกได้ว่าคือเรามีความรู้สึกว่าคุณค่าของเราไม่ใช่การแค่พัฒนาองค์กรของเราแล้ว เราสามารถที่จะช่วยพัฒนา เอส เอ็ม อี ให้ยั่งยืนต่อไปด้วย ติ๊กอยากจะขอ mention พี่จอกนะคะ ก็คือว่าเป็นพี่ที่ที่ติ๊กคิดว่าทุกครั้งที่ได้เจอพี่จอกติ๊กได้แรงบันดาลใจ ติ๊กได้เห็นวิสัยทัศน์ได้เห็นความมุ่งมั่นของพี่จอกแล้วติ๊กเอากลับไปใช้ในองค์กร แล้วก็พัฒนาองค์กร อยากจะทำให้ธุรกิจของเรามีความเติบโตยั่งยืนต่อไป แล้วก็ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับคุณติ๊กเอกราชอุตสาหกรรมกระดาษจำกัดค่ะ เรียกว่าส่งต่อความสำเร็จรุ่นต่อรุ่นและส่งต่อให้ เอส เอ็ม อี ท่านอื่นๆด้วยนะคะ